สวัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิดนะครับนี่มาดูครับ มาดูหน้างาน มาดูที่เท นี่เป็นงานแปลงนะครับ นี่เทเต็มนี่เลยนะครับนี่ นี่สุดจัดไหมครับพี่น้อง นี่วันนี้รถดำมาหกคันครับหกคัน ของทางทีมงานมีอยู่สามนะครับทีมงานเสียตินมาสาม วันนี้ได้เล็กสจวดกับทอทงแล้วก็ คันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับยังไม่รู้จักชื่อเลย ตั้มตั้มอะไรหรือเปล่า นี่ครับนี่เทสบายสบายครับไม่ต้องวิ่ง เทในหมู่บ้านเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยว วิ่งงานแปลงครับเหยียบเอาอย่างเดียว แต่เสียอย่างเดียวดินเหนียวครับติดกระบะ ติดกระบะนิดหนึ่ง ดินมันมันสระเก่าครับเราเอาสระเก่า ทีมงานในหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่อยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิดครับ เจอไอ้ดินเหนียวเนาะติดกระบะนิดนึง
แต่ตอนท้ายโอ้ยจะจริง
ครับครับเดี๋ยวให้มัน เสะๆหน่อย ไอ้ตรงนี้เอาเต็มนี่เลยเนี่ย สี่ร้อยห้าร้อยเที่ยวอยู่ไหมนี่
ไปถ่ายโยปีด้วยสันแต่แต่จ่ายนกปีด้วยที
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนนู้นโซ่ติดมิดติดติด
ครับ ครับ นี่ขยับไปเรื่อยๆนะครับ
อีกร้อน
อืม
แต่ทำในเรื่องขยับขยายทำไม
บาท โอ้บรรยากาศดีนี่ติดคลองติดอะไรสตึงเรือสตึง
ยั่วยั่วนุ่งยั่วยั่วยั่วปองหมดอ่ะ
นี่
ผมไม่ได้เนี่ยแต่มันถ้าดามง
โอ้
ตอมตอมทึก ดอกตัว
เมเรียโนโรติด
ไม่ไหน
ปลาเยอะนี่นายหน้าบอกปลาเยอะให้เอามงเอาด่างมาใส่ตอนเย็นเราก็
หาแต่เลยนี่ นี่
เออ
ลูกก็มี
เออมีเรือด้วยใส่กับข้าวได้กับข้าวเลยนะครับถ้าขยันนี่
นี่หน่วยในสูงเลย
โอ้นี่ถ้าตาน้อยทีมงานดวงสมพงษ์นี่เสร็จเลยนนชอบ พอเสียแพรชอบ
ไอ้พูดดำมันจะไม่โค้อยู่นู่นยังไง
น่
นู่นนู่น
เด็กรุมเห็นหน่อย
โน่ บ่ บ่นู่นนี่ก็บันชีไตรของไตรสอสรของ
บาท หน่อย นี่กะว่างานมีอยู่กี่วันเสร็จเนี่ย เยอะไหม โอ้เยอะอยู่ นี่มาแล้วแม็ก
จะน้องปีด้วยที่
บาท
แต่รู้รู้อันนี้สิ
เอ๊ะว่าแกว่างานเปลตรงไหนของฝรั่งเป็นสองไร่เหรอ
ไปเลยเธอโผล่พองมันยุบพอย
สเบสสเบส
แต่ต้องรวมยุบพอย
ดินตรงนี้มันใกล้ไอ้เนี่ย ใกล้ใกล้อะไรสตึงเขาเรียกสตึงภาษาเขมรเรียกสตึง ภาษาไทยเรียกอะไร โอ้ตกภาษาไทยครับพี่น้อง นี่มาดูเจ้า แม็กซ์จวดเจอเล็กซ์จวด เย้ มันแน่พี่น้อง เสียอย่างเดียวดินเหนียวนะ พอพอ เอ๊เสียงวูด
ที่ดูที่มันพอสิ
พอเต
ที่เร่งอ่ะมาต้องหอยเร่งมาต้องหอยเลย อ่าที่เกี่ยวโควิดนู้
อ๋อ
ปรังมือเป็นโอ๊
อืม
เราช่วยทางตุ้มสันเซ็ตตุ้มสันเหรอ บอลบอลทอมองพูดจริงๆไอ้พวกมือเตี้ยมันจ้องไอ้พวกไงจ้องไอ้
บาท หน่อย บาท
พวกมือเตี้ย ก็มันใครเงิน นี่ นี่บอลนั่นโหนด
อ๋อ อนุจ่าพ่องเลย
เต้เรื่องมันจ้านี่ไง
อ๋อ
จำตัวเมียราเธอเผาเลย โอ้แต่กูจูหาโผล่ถึง
นี่รถไทยวางครับตุกจูฮาฮาเลย
จะจ้านู่นน่าเต้ นู่นเตอ จะตอนไหนอ้อยพอเวีย จ้าจ้านุ่งจิก
หน่อย
มีเจี๊ยบ
ติดกระบะเยอะ
หน่อย
ดินเหนียวครับเดี๋ยวค่อยแซะกันตอนกินข้าว มัวแต่แซะเดี๋ยวไม่ได้วิ่งอีก
ดีนะภูเก็ตมุมุนนี่ไม่ชอบเซ็ตเลย
นี่
นั่น ไม่ชอบเซ็ตภูมุนเลย
ทีมงานไหนจะมาลง
ฮะ
ทีมงานไหนจะมาลง
อ่านี่พูดเลยหนูอ่ะ กด
โตตพิ ขนานาขามู
ของ
กากิ้ง
ที่ เรโน่ปิดหัวกับบัตร
มีไอ้ทีมงานเสียกิ่งเสียหมู
นี่สิเรโน่ปิดเตอ ก็เลยโทรปิลแล้วโทรตู
อ่า
ทับอารามุงมันบานมุนเลย
อ่า
เย่
พอดีไอ้เพื่อนผมก็อยู่นี่แหละโจ้อะเซโจ้ บันยางเนี่ย
อืมโจ
ว่า
โจยังมันยัวมันยัวมันเคยมัวนำหนอมมันเคยมารัว
เออ
เฮ้ยแต่อ่าหมดสิตู้อ่ะโจเอง
นี่ยังไม่ได้โทรหากันเลยว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยจะไปถ่ายคลิปซะหน่อย เสียโจ้ นี่ข้ามถิ่นมาหาเสียโชเสียโจ้แล้วก็ม
โอ้ยรามุมันบานมุน
ี เจ้าเฮ้ย มัน
มันมักตัวทุกเต้
มันเหมือนรถเกียวแหละ ติดต่อทุกวันนี้เขาไม่รอใครแล้ว คันไหนมาคือจับเลยแล้ว
มือทำในบางที่บัตรโลก ตราแต่มือ
อืม
มือทำในนุ่มรู้ทำไม
บ้าน ปีหน้าก็ว่ากันไหมปีนี้ก็ปีนี้ก็ถ้ามีงานก็โทร
มีรถโจรรถกัน
เนียน
เนี่ยรถโจรมันโยมจ้องที่กัน
แต่รถโจร รถโจรมุมดอนเลยเต้โนแต่เขตน้องไปก็
เออมาเจ้าอยู่ด้วยด้วยเนี่ยทำไม
ปิ้งกา หน่อย
ทำนี้รถแคมพิจารณาแล้ว
แถวนี้เขาเกี่ยวไร่เท่าไหร่ล่ะ
ฮะ
แถวนี้เขาเกี่ยว
หกร้อยหกร้อย
หกร้อย เออแพง แถวโน้นห้าร้อยห้าสิบ
นี่หกร้อย
อืม
ค่าบรรทุก มันเกี่ยวทำลูกต่างหาก
มันทุกทหารตันละร้อยห้าสิบหรืออะไรสองร้อย
เลยแต่เที่ยวเขาเลยแต่เดี๋ยวแต่
ครับ
ตัน
นี่ครับทอทงมาแล้วทอทง โอ้ดีเลยนี่เสียตินส่งมาช่วยสามสามคันไม่งั้นแจ๋วเลย
ว่าแต่รู้บนขโมยอย่างนี้เอาตัวบนขโมยก็ นักจ่ายน้องตีปีด้วยทีทิว้
โอ เออยั่วบอลตราไม่ที่ไม่รบกวนเขาก่อน
นั่นแหละ
ให้เขาเสร็จ
เลยแต่จุดบนขโมย
นั่นแหละ
อันนี้กันนี่มันรู้ที่นี่
โรยเต วันหนึ่งตักได้ร้อยกว่าเที่ยวเนาะ ปลาดินมันดินเหนียวมันติดปุงกี
อืม
ตักไปไปสั่นๆอยู่งั้นแล้วเคาะเคาะอยู่นะ นี่ใส่ดินเยอะด้วย
เออ ตัวหน้าบัตร เพิ่มโลไอ้พ้อง
อืมทำทางด้วย เกรดไปเกรดมาลุบ โอ้ทอทงสู้งานครับคนนี้ทอทง นี่ศิษย์เอกเสียตินอีกคนหนึ่ง นี่ก็มา นอนบ่อนอนไรนี่ทอทงนี่ยอดเยี่ยมเลย นี่แหละอาชีพใจมันรัก ส่งไปที่ไหนก็ไปครับทอทงนี่ไม่มีเลือกงาน บางคนบาง บางคนขับนี่ส่งไปไหนก็วิเคราะห์ก่อนตรงไหนไปไหน ไปทำอะไร ซักเราก่อน เท่าแก่บอกงานไปก็ซักก่อนจะทำอะไร ไปตรงไหนอะไรเนี่ย คำถามแรกที่ลูกน้องจะถามเรามาแต่ทอทง ศิษย์เอกของเสียตินนี่ ให้แต่ลูกพี่บอกว่า ตำแหน่งทอทงไปอยู่ได้เป็นเดือนครับ นี่แหละถ้าได้ลูกน้องเหมือนอย่างทอทงนี่แจ๋วแหวว นอนบ่อนอนไรครับไม่มีบนครับทอทง ก็ถือว่าสุดจัด ดูแลรถดี อันนี้หัวไม่มีแคปนะครับนี่ทอทงยังดูแลรักษาให้เสียตินได้อย่างดีเลย บางบางโชเฟอร์นี่ หาแต่รถใหม่ๆหารถแคปนอนง่ายๆสบายๆนี่ทอทงครับขับคันนี้มาหลายปีแล้วนี่ ทอทงไม่บ่นเลยครับนี่ ไองานก็เข้าไอคนก็อยากได้แมคโคร ตายเลยนี่นี่เขาจะมาดูนะครับเจ้าทีเด็ดมักไฟร้อยอีกแล้วจะเอายังไงดีเนาะพี่น้องเอ๋ย นนก็ โรเบิร์ตโรเบิร์ตโรเบิร์ต โรเบิร์ตปีนี้ขับให้เสียบอยเสียบอยอัดฟางยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะไล่ ลงแล้วให้บอยมาขับเดี๋ยว ถ้าเจ้าทีเด็ดมักไฟขายได้ต้องไปหารถดำมาอีกคันหนึ่ง นี่ หารถดำมาอีกคันหนึ่งก็ต้องให้บอยขับคันนี้ เทง่ายๆครับงานแปลงครับงานแปลง นี่วิ่งกันหกคันสบาย แจ๋วเลย ได้หกคันก็อยู่ได้ครับนี่เอ๊ะ มีเสียง ยัง ยังลั่นอยู่ครับยังลั่นอยู่เจ้าม่วงน้อย เอาสคริปต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนี่อยู่กับหน้างานที่เท โล่งๆเลยครับสวัสดีครับผม